ของหลวงพ่อเณรญาณวินโย
รับมา ทานอาหาร
เรียนเชิญเถอะครับวันนี้สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลบุญกุศลได้ผลัดมาเกิดขึ้นท่ามกลางโพรง
เรามีร้านอาหารที่ เราบริการกับพี่น้อง นะครับก็โดยสำคัญด้วยกัน เสร็จแล้วประมาณ
ด้านหน้าศาลาเสือแห่งนี้แล้ว
19
เชิญเถอะครับท่านทั้งหลายอย่าได้ปล่อยเวลาให้ได้ล่วงผ่านเลยไป
ก็จะมีพิธี
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเข้ามาทางด้านนี้ นะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันควักแบงค์20ออกจากกระเป๋าใส่ลงในตู้รับบริจาค
ไว้ก่อน
เงินทุกบาททุกสตางค์ท่านก็จะได้ เข้าสู่วัดทุ่งเศรษฐีแห่งนี้ไม่มีตกหล่นอย่างแน่นอน ทำบุญ20 บาทบูชาธูปทองนะครับก้านโพเงินโพทองเข้ามากราบสักการะขอพรกัน นะครับมาวันนี้ ก็มาสร้างบุญสร้างกุศลกันก่อนเลยนะครับมาถึงวัดทุ่งเศรษฐีแล้ว
นะครับภาวนากันเอาไว้นะครับเพื่อให้พระยันเข้าสู่ตัวเราได้ง่ายขึ้นนะครับ
โอกาสประกาศ
พระ
โปรดทราบท่านที่ไม่ทราบก็ต้องทราบ
พุทธมัจจุ พุทธายะ
วันนี้วันสุดท้าย
วิระทะโยวิระ ยันวิระหิงสา
พิธีเริ่ม 1 ทุ่ม
วิระทาสีวิระทาสาวิระ
ขันครูจะมีจำหน่ายอยู่ที่ตรงนี้จุดเดียว
สะ โย มามะ ทัสสะสวา นะครับภาวนาเอาไว้ให้ติด
หลายๆวันท่านอาจจะบูชานี่เรียกว่าทางโน้นก็มีทางนี้ก็มี
นะครับเพื่อให้สิ่งนี้ ก็คือพยันเกราะเพชรที่ตัวเราจะทั้งปี
แต่ว่าวันนี้นั้นขันครูจะมีตั้งอยู่ตรงนี้เพียงจุดเดียว
รอถึงปลายปีหน้า นะครับที่เราจะได้เข้าเป่ายันเกราะเพชรต่อ นะแต่ถึงที่สุด นะตัวเราเองนั้นนะครับถ้าตั้งใจดีแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างย่อมไม่เสื่อมไม่สูญเพราะพยันเกราะเพชรนะครับเป็นของพุทธคุณเหนือสิ่งอื่นใดเป็นของสูงจริงๆสูงที่สุดให้ตัวของเราเองนั้นตั้งใจอย่างเดียวนะนึกถึงหลวงปู่ปานวัดบางนมโค นึกถึงหลวงพ่อชอบอภินันโทหรือหลวงปู่ฤาษีลิงขาวนะครับนึกถึง หลวงพ่อเนญาณวิญโย หรือพระเดชพระคุณพระราชพัฒนาโสพลนะครับหรือหลวงพ่อของเราแล้วก็นึกถึงหลวงพ่อทุ่งเศรษฐี นะหรือครูพึ่งครูแจงนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นรูปนะครับของครูพึ่งครูแจงนะเป็นคนโบราณเป็นคารวาสนะผู้สำเร็จวิชาทางกรรมฐานพระเดชพระคุณหลวงปู่ปานได้รับรองและไว้วางใจเป็นครูบาอาจารย์ของท่านเลยทีเดียวนะในเรื่องของ วิชาศาสตร์อาคมโบราณนะที่เป็นของกันของแก้ของค้ำของคูณทั้งหมดทุกสิ่งอย่างท้ายที่สุดก็มาจบลงที่พระรัตนตรัยนี่แหละมาจบลงที่บทพระพุทธคุณเรานี่แหละนะครับอย่างเช่นบทอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเนี่ยนะครับแจกแจงเป็นคาถาเอาไว้ตั้งมากมายจนมี